ค่ะก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ชั้นม สอง นะคะ วันนี้ครูก็จะมาติวนะคะ เกี่ยวกับข้อสอบนะคะ ที่เราจะเก็บคะแนนกันในปลายภาคนี้นะคะอ่ะข้อสอบนะคะ จะออกทั้งหมด สี่ เรื่องนะคะ หนึ่ง ก็คือการเขียนรายงาน สอง ก็คือเรื่องอ่าโครงภาพพระราชพงศาวดารพระสุริโยไทยกับ พันท้ายนรสิงห์นะคะ แล้วก็ สาม จะเป็นเรื่อง อ่าอะไรนะ ศิลาจารึก สี่ จะเป็นเรื่อง กาบห่อโคงประพาสธารทองแดงนะคะ นักเรียน อ่ะ ครูจะเริ่มที่การเขียนรายงานก่อนเลยนะคะ อ่ะการเขียนรายงานเราทำไปแล้วทุกคนจำได้ ส่วนประกอบแรกที่เราจะต้องดูก็คือเรื่องของ หน้าปกนะคะ หน้าปกจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างอ่ะถ้าใครที่จำไม่ได้เวลาทำข้อสอบให้เปิดหน้า เก้าสิบเอ็ด นะคะ อ่ะ แน่นอนเริ่มมาก็ต้องเป็นหัวข้อเรื่องนะคะ เสนอใคร เสนออาจารย์สุธารัตน์รุ่งโรจน์ผู้จัดทำก็ชื่อนักเรียนแล้วก็เลขที่นะคะ ส่วนล่างเป็นส่วนรายละเอียด รายงานนี้เป็นส่วนหนึ่งของวิชาอะไร ภาคเรียนที่เท่าไหร่ ปีการศึกษาที่เท่าไหร่นะคะ แล้วก็ โรงเรียนอะไรนะคะ หน้านี้ออกคำถามออกข้อสอบหนึ่งข้อนะคะ ง่ายๆเกี่ยวกับเรื่องส่วนประกอบนะคะ อืม ไม่ยากอะไร ต่อไปในการทำรายงานหนึ่งเล่มต้องมีส่วนประกอบของอะไรบ้างก็คือหนึ่งปกนอกซึ่งจะเขียนเกี่ยวกับรายละเอียดเมื่อกี้ใช่ไหมคะสองปกในสามคำนำสารบัญเนื้อเรื่องบรรณานุกรม ทบทวนนะคะ ปกนอก ปกในคำนำสารบัญเนื้อเรื่องบรรณานุกรมอ่าส่วนประกอบของรายงานก็ออกข้อสอบนะคะ ข้อต่อไปนะคะก็จะถามเกี่ยวกับว่าส่วนประกอบแต่ละอย่างของคำนำเอ้ยของรายงานอ่ะมันเป็นยังไงอ่ะไล่มาเลยปกปกมีไว้เพื่ออะไร ปกก็มีการบอกว่ารายงานนี้เสนอใครใช่ไหมคะ แล้วก็ใครเป็นผู้จัดทำอยู่ในรายวิชาอะไรนะคะ ต่อไปหน้าต่อไปคำนำคำนำมีไว้เพื่ออะไรอ่ารายงานเล่มนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของวิชาภาษาไทยอ่า อ่ารายงานนี้บอกเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างนะคะ ก็คือบอกเหตุผลของการทำรายงานเรื่องนี้บอกที่มาที่ไปนะคะ ต่อไปหน้าสารบัญสารบัญก็แน่นอนค่ะ รายการกับหน้าก็คือสารบัญก็จะบอกว่า ในเนื้อหาของเราที่มันมีหลาย ๆ หน้าเนี่ยแต่ละหน้าเนี่ยเป็นเนื้อหาอะไรเพื่อให้ง่ายต่อการค้นหานะคะ เราก็จะไปหาในสารบัญเนื้อเรื่องนะคะ เนื้อเรื่องนั้นเนี่ยก็ต้องเรียบเรียงให้มันเป็นขั้นเป็นตอนนะคะ เช่น สมมุตินักเรียนจะทำเรื่องเกี่ยวกับประวัติสกลนครแบบเนี้ย ก็ต้องเริ่มมาประวัติสกลนคร สอง ที่เที่ยวในสกลนคร สาม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนื้อหาต้องมีความเกี่ยวข้องกันต่อเนื่องกันนะคะ ในเรื่องของเนื้อหา อันนี้มันแล้วแต่นักเรียนนะคะ สี่ บรรณานุกรมค่ะ ซึ่งบรรณานุกรมเนี่ยเราจะแบ่งออกเป็นสองแบบจำได้ไหมคะ ครูสอนไปแล้ว หนึ่ง ก็คือแบบอะไรนะ ขออนุญาตเช็คนิดนึงอ่ะหนึ่งก็คือแบบเอามาจากหนังสือนะคะ บรรณานุกรมถ้าเอามาจากหนังสือก็จะเขียนอีกแบบหนึ่งครูเคยบอกไปแล้วนะคะ ว่าเขียนยังไงนะ ก็จะมีชื่อเรื่อง เอ้ยเริ่มจากชื่อผู้แต่งก่อนนะคะ แล้วก็ชื่อเรื่อง แล้วก็จัดพิมพ์ครั้งที่ อืม แล้วก็สำนักพิมพ์ เมืองที่พิมพ์ ปีที่พิมพ์นะคะ ก็อันนั้นก็ อ่าง่ายๆนะคะนักเรียนเคยเขียนส่งครูแล้ว สิ่งที่ครูจะเน้นก็คือนักเรียนชอบหลงลืมก็คือว่าเวลาที่นักเรียนเขียนสารบัญเนี่ยนักเรียนจะต้องเรียงลำดับตามชื่อกอไก่ถึงฮอนกฮูกนะคะ เช่นครูชื่อว่าจุฑารัตน์ใช่ไหมคะ อ่าเป็นชื่อผู้แต่งหนังสือเล่มหนึ่งอ่าครูแต่งเล่มนี้ครูแต่งแบบภาษาไทยชื่อจุฑารัตน์อ่าอีกคนนึงชื่อกนกวรรณแต่งวรรณคดีและวรรณกรรม เนี่ยก็ต้องเอาเล่มไหนขึ้นก่อนคะในการเขียนอนุกรม อ่าถูกต้องนักเรียนจะต้องเอาเล่มของคุณกนกวรรณขึ้นก่อนนะคะ ไม่ได้ดูตามรายชื่อหนังสือนะ ดูตามชื่อผู้แต่งนะคะ กนกวรรณก็ต้องมาก่อนจุฑารัตน์ใช่ไหมคะกอไก่ก็ต้องมาก่อนจอจาน นักเรียนเคยเขียนผิดมานะคะ เพราะว่าเอาชื่อที่อักษรหลังไปอยู่ข้างบนเนี้ย การเรียบเรียงรายงานมันก็จะ ไม่ไม่เรียบร้อย เพราะว่าในการหาบรรณานุกรมเนี่ยเราควรจะหาตามรายชื่อกอไก่ฮอนกฮูกให้ถูกต้อง อ่าแล้วที่ชอบลืมก็คือถ้าเอามาจากหนังสือนะคะอ่าตรงที่มันเขียนว่าชื่อหนังสือนะคะ นักเรียนจะต้องอ่าขีดเส้นใต้ หรือทำตัวอักษรหนา หรือทำตัวอักษรเอียงให้รู้ว่าส่วนนี้คือชื่อของหนังสือ นะคะ แล้วถ้าพิมพ์ครั้งที่หนึ่ง ก็ไม่ต้องเขียนว่าพิมพ์ครั้งที่หนึ่งนะคะ ให้เว้นละออกไปเลยนะคะ อันนี้คือสำหรับหนังสือนะอ่าออกข้อสอบนะคะ ฟังแล้วก็จำนะอ่าข้อต่อไปนะคะที่จะบอกก็คือเกี่ยวกับการเขียนออนไลน์นะคะ เขียนออนไลน์ก็แน่นอนค่ะ มีเหมือนกันเอามาจากที่ไหน เอามาจากลิงก์อะไร ต้องใส่ลิงก์เข้ามาด้วยถูกไหมคะ ต้องวงเล็บว่าระบบสืบค้นออนไลน์ และที่สำคัญจะต้องลงว่าเราสืบค้นวันที่เท่าไหร่ ทำไมเราถึงต้องลงว่าเราสืบค้นวันที่เท่าไหร่ ก็เพราะว่า ในระบบออนไลน์ผู้เขียนสามารถแก้ไขข้อมูลได้ตลอดเวลาใช่ไหมคะ ไม่ใช่ว่า ในหนังสือมันแก้ไขไม่ได้ถูกไหมคะ มันจะแก้ไขเมื่อเราพิมพ์ครั้งต่อไป แต่ว่าในระบบออนไลน์เนี่ย สามารถแก้ไขได้ตลอดเวลานะคะ แสดงว่า พอมันออนไลน์ปุ๊บ ถ้าเขาแก้ไขข้อมูล อ่าต่อค่ะ ถ้าในออนไลน์นะคะ แล้วเขาแก้ไขข้อมูล ก็อาจจะกลายเป็นว่าข้อมูลของเรามันผิดก็ได้นะคะ แต่ถ้าเราลงที่เราสืบค้นไว้แสดงว่าอ๋อเขามีการอัปเดตข้อมูลมานะ เราไม่ได้หาข้อมูลที่ผิดมาทำรายงานนะคะ นักเรียนอ่ะโอเค ต่อไปนะคะ อ่าผ่านแล้วเดี๋ยวครูขอเช็คกับข้อสอบก่อนนะคะ แล้วก็จะมีเรื่องการใช้ภาษานิดหน่อยนะคะ อันนี้เรียนวิเคราะห์เองจะมีอยู่สักข้อนึงละค่ะ นะคะอ่าผ่านไปแล้วนะคะสำหรับ การทำรายงานนะคะ ง่ายๆนักเรียนทำได้แน่นอน ค่ะนักเรียนเรื่องที่สองนะคะ เรื่องโครงภาพพระราชพงศาวดารนะคะ ก็แบ่งเป็นสองเนื้อหาย่อยๆนะคะ ก็คือพระสุริโยไทยขาดคอช้างนะคะ กับตอนพันท้ายนรสิงห์ถวายชีวิตนะคะอ่ามาที่ผู้แต่งกันก่อนเลยออกข้อสอบแน่นอนนะคะ ไม่รู้จะออกอันไหนนะ ก็คือพระสุริโยไทยขาดคอช้างนะคะ เป็นพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ แล้วก็เรื่องพันท้ายนรสิงห์ถวายชีวิตเนี่ยเป็นของพระเจ้าวรวรรณากรนะคะ จำนะคะพระองค์เจ้าวรวรรณากรกับพระจุลจอมเกล้านะคะ อ่ะมาที่เรื่องพระสุริโยไทยขาดคอช้างนะคะ ก็เป็นเรื่องของพระศรีสุริโยไทยนะคะ เกิดขึ้นในสมัยพระมหาจักรพรรดินะคะ ซึ่งพระมหาจักรพรรดิเนี่ยก็ครองกรุงอยุธยาอยู่ใช่ไหมคะ แล้วก็พระสุริโยไทยเนี่ยก็เป็นพระ อัครมเหสีในตอนนั้นนะคะ ก็ไปดูกันที่เนื้อหาเลยนะคะ นักเรียน ก็จำได้ไหมครูเคยเล่าให้ฟังแล้วอ่ะดูจากภาพภาพอาจจะไม่ชัดนะคะ ภาพนี้นะคะก็เป็นการสู้รบนะคะ ระหว่างไทยกับพม่านะคะ มอญพม่านะคะอ่าเขาใช้คำว่าพม่ารามัน นะคะ รามันก็หมายถึงพวกมอญนะคะ รามันก็คือมอญนะอ่า ก็เป็นภาพการทำยุทธหัตถีนะคะ ก็คือใช้ช้างนะ ของพระเจ้าบุเรงนองซึ่งยกทัพมานะคะ แต่ว่าคนที่ทำการ ทำการรบกับพระมหาจักรพรรดิตอนนั้นก็คือพระเจ้าแปรนะคะ พระเจ้าแปรเนี่ยก็ ขับช้างเข้าหาพระมหาจักรพรรดินะคะ แล้วพระสุริโยไทยเนี่ยซึ่งตอนนั้น ทรงชุดนะคะ เป็นพระมหาอุปราชนะคะ แต่งกายเหมือนชายออกออบรบเลยนะคะ ก็เห็นว่าพระมหาจักรพรรดิเนี่ยกำลังจะเสียทีแล้วนะคะกำลังเสียทีพระเจ้าแปรก็เลยขับช้างเข้าไปนะคะ แล้วก็ขวางนะคะ ก็ทำการสู้รบจนถูกฟันนะคะ แล้วก็สิ้นพระชนตรงตรงสนามรบนั้นเลยนะคะ อ่าก็เลยเป็นการสู้รบระหว่างพระเจ้าแปร พระมหาจักรพรรดิและก็พระสุริโยไทยนะคะ อ่าไปดูที่ตัวบทกันบ้างนะคะ บุเรงนองนามราชเจ้าจอมรามันเฮยเนี่ยค่ะ บุเรงนองก็คือที่เรารู้จักกันนะคะ คือบุเรงนอง จอมรามันรามันก็คือพวกมอญนะคะ ชนชาติมอญนะคะ อืม อ่ายกพยุหะแสนยาก็คือยกพลมาเยอะเลยนะคะ ก็คือมาสามสิบหมื่นก็คือมาประมาณสามแสนถึงอยุธยาก็คือเมืองอยุธยานะคะ พระมหาจักรพรรดิเผ่าเนี่ยค่ะ เกิดในยุคพระมหาจักรพรรดินะคะ ก็ออกไปสู้รบนะคะ บังออนอัครเรศผู้พิสมัยท่านนา <coughs> บังออนอัคเรศนี้ก็คือพระสุริโยไทยนะคะ อ่า ก็ทรงเครื่องยุทธพิชัยก็คือแต่งตัวออกรบนะคะ เช่นอุปราชก็คือ ออกไปแต่งตัวเหมือนพระอุปราชเลยนะคะ ก็คือขับช้างเข้าไปสู้นะคะ ก็ เรื่องพระสุริโยไทยนะคะ ก็เป็นตัวแทนของความกตัญญูกตเวทีต่อพระสวามีนะคะ รักพระสวามีมากออกรบด้วยเพราะธรรมดาการรบนี้ไม่ใช่กิจของผู้หญิงในสมัยนั้นที่จะออกรบนะคะ แต่ท่านก็ออกรบด้วยความเป็นห่วงสามี แล้วก็ได้ช่วย ชีวิตของสามีท่านไว้จริงๆก็คือพระมหาจักรพรรดินะคะ ก็คือโดนพระเจ้าแปรฆ่าตายนะคะในตอนนั้น อ่ะต่อไป เรื่องโครงภาพพระราชพงศาวดารเกี่ยวกับพันท้ายนรสิงห์ถวายชีวิตค่ะ อันนี้ครูเคยเปิดให้นักเรียนดูแล้วจำได้ไหมคะ ก็เป็นเรื่องของพระเจ้าสรรเพชญที่แปดนะคะ หรือพระเจ้าเสือนะคะ แห่งอยุธยาออกไปประพาสนะคะ ทรงปลาปากน้ำ ล่องเรือเอกชัยเรือชื่อเอกชัยนะคะ ถึงโคกขามนะคะ ถึงตำบลโคกขาม จังหวัดสมุทรสาครนะคะ โคกขาม จังหวัดสมุทรสาครนะคะ ซึ่งแถวๆนั้นในสมัยก่อนคลองมีความคดเคี้ยวมากนะคะ ก็ทำให้อ่าคัดท้ายเรือนะคะ ไปจนโขนเรือเนี่ยชนกับกิ่งไม้จนหักใช่ไหมคะ ซึ่งตามประเพณีเขาบอกว่าถ้า นายพันท้ายคนไหนเนี่ยทำให้โขนเรือหักนะคะ จะต้องถูกฟันหัวแล้วก็ ฝังนะคะ คู่กับโขนเรือไว้ทำศาลตรงที่บริเวณที่ทำโขนเรือหักใช่ไหมคะ แต่ด้วยความที่พระเจ้าเสือกับ พันท้ายเนี่ยเป็นเพื่อนกันมาจำได้ไหมคะ <coughs> ครูเคยเปิดให้ดูแล้ว ก็ทำให้พระเจ้าเสือเนี่ยรักแล้วก็ผูกพันแล้วก็คิดว่ามันเป็นเหตุสุดวิสัยจริงๆ พันท้ายไม่ได้ละเลยต่อหน้าที่อะไรนะคะ เพราะว่าคลองมันคดเคี้ยวมากแล้วพันท้ายก็ได้ทูลทูลแล้วว่าอย่ามาเลยเป็นเป็นช่วงที่คลองคดเคี้ยวแต่ท่านก็อยากมานะคะ ก็เลยเสนอว่าอ้าวไม่เป็นไรนะพันท้ายเดี๋ยว ขอ <coughs> อนุญาตค่ะ เดี๋ยวจะ ให้ปั้นหุ่นนะ แล้วก็เดี๋ยวฟันหัวหุ่นแล้วก็เออแทนตัวเองไป แต่พันท้ายก็รู้สึกว่า ด้วยความที่เป็นคนที่มีความรับผิดชอบนะคะ แล้วก็คิดว่าถ้าเกิดว่าเราทำผิดเราก็ต้องรับผิดถูกไหมคะ แล้วถ้าเกิดเราไม่รับผิด แล้วกฎหมายมันจะไปสำคัญได้ยังไงนะคะ ดูจากตัวบทที่ว่า อ่า พันธะพันกราบทูลทัดด้วยท่านทิ้งประประเพณีเนี่ยค่ะ ก็คือประเพณีก็คือกฎหมายในสมัยนั้นนะคะว่าเอ้ยถ้าแล้วถ้าปล่อยข้ารอดไปแล้วคนอื่นล่ะจะมองท่านยังไงหรือว่าเออมันจะดูไม่ดีนะ พันท้ายก็เลยอ่ะ ยอมที่จะสละชีวิตนะคะ ก็คือขอให้ฟันหัวพันท้ายเถอะ ก็จึงเป็นที่มาของความรับผิดชอบนะคะอืม ก็เลยประกาศว่า สื่อสารสืบกิตติคุณเขาคติไว้ในสยามนะคะ กิตติคุณก็คือการยกย่องคนที่ทำความดีนะคะอ่าจบแล้วนะคะสำหรับเรื่องพันท้ายนรสิงห์นะคะ แล้วก็ <coughs> พระสุริโยไทยนะคะ ก็ ที่ต้องการแต่งแต่งโครงสองบทนี้ก็เพื่อที่จะว่าอ่าหนึ่งนะคะก็คือเพื่อที่จะสดุดีกษัตริย์ของไทยในสมัยก่อนซึ่งได้สู้รบมานะคะแล้วก็ นอกจากกษัตริย์แล้วก็จะมีอ่าชนชั้นอื่นที่ทำความดีก็อยากจะให้บันทึกไว้ในประวัติศาสตร์นะคะแล้วก็อยากจะให้มีการบำรุงนะคะช่างวาดภาพเพราะว่าช่างวาดภาพถ้าไม่เกิดการกระตุ้นนะคะก็จะไม่รู้จะไปวาดภาพที่ไหนใช่ไหมคะก็เลยว่าเออช่างคนไหนวาดสวยก็อามาวาดภาพนะเป็นการบำรุงช่างศิลป์ของไทยนะคะเนี่ยอันนี้คือภาพวาดตั้งแต่สมัยก่อนเลยนะคะ อ่าโอเคในสมัยรัชกาลที่ห้านะคะก็จบลงไปหนึ่งเรื่องแล้ว อ่าไปที่เรื่องต่อไปเลยนะคะนักเรียน ค่ะเรื่องต่อไปนะคะก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับหลักศิลาจารึกนะคะเรื่องนี้เราเรียนกันในช่วงออนไลน์ครูเลยจะออกข้อสอบในแบบกว้างๆนะคะแล้วเราค่อยไปลงรายละเอียดกันในเทอมหน้านะคะถ้ามีโอกาสและมีเวลานะอ่ะหลักศิลาจารึกหลักที่หนึ่งนะคะทำไมถึงเรียกว่าหลักศิลาจารึกเพราะว่ามันถูกจารึกตัวอักษรเหล่านี้ไว้บนแผ่นหินนะคะนี่แบบนี้เป็นสีด้าน นะคะอ่าจารึกโดยใครก็คือพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนั่นเองนะคะอ่ะ เรามาดูกันเลยว่าเป็นยังไงนะคะ อ่ะหลักศิลาจารึกหลักที่หนึ่งนะคะก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับประวัตินะคะของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะคะและเรื่องเกี่ยวกับอ่า พื้นที่แล้วก็รายละเอียดเกี่ยวกับอาณาจักรสุโขทัยในตอนนั้นนะคะเรื่องเป็นการจารึกเกี่ยวกับพ่อขุนรามคำแหงและอาณาจักรสุโขทัยต่าง ต่อไปนะคะหลักศิลาจารึกหลักที่หนึ่งกล่าวถึงอะไรบ้าง ที่เราให้ความสำคัญนะคะในตอนเรียนก็คือด้านที่หนึ่งนะคะเพราะเป็นการจารึกประวัติของท่านนะคะก็เปิดมาด้วยว่าท่านเนี่ย เป็นกษัตริย์เป็นเจ้าชายในยุคสุโขทัยนะคะแล้วก็มีพ่อชื่อพ่อขุนศรีอินทราทิตอ่านะคะมีแม่ชื่อนางเสืองมีพี่ชื่อบานเมืองนะคะอ่าขออีกรอบพ่อชื่อขุนศรีอินทราทิตแม่ชื่อนางเสืองมีพี่ชื่อขุนบานเมืองนะคะก็มีพี่น้องกันห้าคนท่านก็เล่าไปว่าท่านไปทำอะไรมาบ้างนะคะอ่า แล้วก็เล่าถึงที่มาของชื่อว่าทำไมถึงชื่อว่ารามคำแหงนะคะเพราะว่าที่ชื่อว่ารามคำแหงเพราะว่าเมื่ออายุสิบแปดเนี่ยได้ไปสู้รบกับพ่อนะคะ แล้วก็รบชนะมาด้วยนะนะคะก็คือไปรบกับขุนสามชนนะคะเจ้าเมืองฉอดนะ จึงเป็นที่มาของชื่อว่ารามคำแหงนะคะ อ่ะย้อนไปก่อนใครที่เป็นคนค้นพบหลักศิลาจารึกหลักที่หนึ่งก็คือพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวอย่าสลับกับอันบนที่วาดภาพไอ้ที่พระราชนิพนธ์เรื่องพระสุริโยไทยนะคะอันนั้นพระจุลจอมเกล้านะคะนักเรียน อ่ะครูก็ได้บอกแล้วประวัติท่านยังไงนะคะแล้วก็ อักษร มันมาจากไหนก็คือมาจากตัวอักษรขอมนะคะมาจากอักษรขอมวัดก็คือท่านอะไปเอาอักษรขอมวัดแล้วก็ไปยุกมา อักษรไทยมันเลยคล้ายกับอักษรที่อยู่ข้างๆเคียงบ้านเรามากๆเลยนะคะเพราะว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงไปยุคกันนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันไม่มีภาษาไม่มีอักษรเราก็จะไม่มีการจารึกข้อมูลต่างๆได้ใช่ไหมคะเมื่อท่านได้อยากประดิษฐ์อักษรท่านก็คิดว่าท่านจะจารึกอะไรท่านก็เลยจารึกเกี่ยวกับประวัติแล้วก็ ความเป็นมาแล้วก็อาณาจักรสุโขทัยของท่านซะเลยนะคะ ฉะนั้นถ้าถามว่าศิลาจารึกหลักที่หนึ่งด้านที่หนึ่งเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็คือเกี่ยวกับประวัติแล้วก็พระราชกรณียกิจของอ่าพ่อขุนรามคำแหงนะคะอ่ะ ถ้าถามว่าที่มาของพ่อขุนรามคำแหงชื่อนี้มีมาได้ยังไงก็คือไปต่อสู้กับขุนสามชนมานะคะแล้วก็ขุนสามชนก็แพ้เมื่อกลับมาพ่อก็เลยสถาปนาชื่อให้ใหม่ว่ารามคำแหงนะคะซึ่งหมายถึงความกล้าหาญนั่นเอง อ่า ก็ ไม่ไม่ได้ไม่ได้ลงรายละเอียดเยอะนะคะในข้อสอบที่ครูให้ก็คือครูเข้าใจว่าอันนี้เราเรียนออนไลน์นะคะนักเรียน ที่มันจะต้องบอกก็คือว่าในการที่เราเขียนในภาษาพ่อขุนรามนะคะจะไม่เหมือนกับภาษาที่เราเขียนสมัยปัจจุบัน อ่ะไม่เหมือนยังไงยกตัวอย่างสั้นๆง่ายๆนะคะถ้าเรียนสงสัยก็เรียนไปเปิดดูในหน้าห้าสิบสามนะคะหรือครูเคยไลฟ์สดในกลุ่มเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยเฉพาะไปแล้วนะ การเขียนก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเช่นนี่นะคะเห็นไหมคำว่าขัง เราจะใช้ขออะงอขังใช่ไหมคะแต่ในสมัยนั้นจะไม่มีไม้หันอากาศนะคะ คำว่าขังไม้หันอากาศจะถูกแปลงไปเป็นพยัญชนะสะกด นี่จากงองูก็กลายเป็นงองูสองตัวแล้วก็อันนี้ก็จะหายไปอันนี้คือรูปแบบการเขียนในสมัยนั้นนะคะและส่วนมากเขียนสระ กับ สระกับพยัญชนะไว้บรรทัดเดียวกันเลยนะคะสระกับพยัญชนะ นะคะ แล้วก็สระเอียไม่มีสระเอียลดเหลือยอยักษ์ตัวเดียวยกตัวอย่างสั้นๆนะคะออกข้อสอบเป็นอีกหนึ่งข้อแล้วนะคะนักเรียนฟังครูให้ดีนะคะถ้าเป็นสระ ก็ลดไม้หันอากาศลงแล้วก็เติมพยัญชนะสะกดเข้าไปอีกหนึ่งตัวนะคะ อืมเช่นขังขออะงอขังก็กลายเป็นของงองอนะคะ จบแล้วค่ะเรื่องเกี่ยวกับพ่อขุนรามคำแหงนะคะก็สั้นๆง่ายๆนะคะเรื่องนี้เราก็ผ่านไปนะ ออกข้อสอบไปนะคะประมาณ แปดเก้า ข้ออันนี้ที่พูดไปก็คือแทบจะเป็นข้อสอบทั้งหมดฟังนะคะแล้วก็ฟังซ้ำอีกรอบหนึ่งถ้าครูพูดงงก็ต้องขออภัยนะคะเพราะว่า ครูอยากให้กระชับเวลาในการพูดนะคะอ่าไปเรื่องต่อไปเลย อ่าเรื่องสุดท้ายแล้วนะคะ ตั้งใจฟังนะ เกี่ยวกับเรื่องกาบห่อโครงประพาสธารทองแดงนะคะ ครูก็ไลฟ์สดไว้เหมือนกันย้อนกลับไปดูได้นะคะ ถ้าอยากฟัง แล้วก็ใครที่ฟังแล้วขอออกข้อสอบนิดนึงนะคะ เพราะว่าเป็นเป็นข้อสอบง่ายๆนะคะ กาบห่อโครงประพาสธารทองแดงเริ่มมาครูต้องถามแน่นอนว่าใครเป็นผู้แต่งนะคะ ผู้แต่งก็คือเจ้าฟ้าธรรมาธิเบศรชัยเชษฐ์สุริยวงศ์นะคะ หรือว่าเจ้าฟ้ากุ้งนั่นเองนะคะ ด้วยคำประพันธ์ประเภทไหนก็คือกาบห่อโครงทำไมถึงเรียกว่ากาบห่อโครง เพราะว่ามันมีโครงแล้วก็เอากาบไปห่อมันหนึ่งต่อหนึ่งบทนะคะ เริ่มต้นจะมีแบบนี้อ่าดู เห็นไหมคะ อ่าอันนี้คือกาบห่อโครงหนึ่งบท ประกอบไปด้วยกาบหนึ่งบท และโครงหนึ่งบทนะคะ กาบหนึ่งบทจะมีสองบรรทัด โครงหนึ่งบทจะมีสี่บรรทัด อันนี้เขาเรียกว่ากาบห่อโครงก็คือกาบยานีสิบเอ็ดกับโครงสี่สุภาพหนึ่งบทต่อกันเป็นหนึ่งบทนะคะ อ่ะ ทำไมถึงเรียกว่าธารทองแดงทำไมถึงเรียกว่ากาบห่อโครงนิราศธารทองแดง กาบห่อโครงคือกาบห่อโครงที่ครูบอกไปเมื่อกี้ นิราศคือการเดินทางไปนะคะ ธารทองแดงคือชื่อลำน้ำลำน้ำหนึ่งนะคะ ในพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีนะคะ ท่านก็เดินทางไปท่านก็ผ่านสัตว์ต่างๆ ท่านก็เล่ามาว่าท่านเจอสัตว์อะไรบ้างนะคะอ่าเราจะมายกตัวอย่างกันนะคะ ที่เราเคยเรียนไปแล้ว อ่าอันนี้ละกันตัวกระจงกระจงตัวเล็กๆเหมือนกวางเลยนะคะ หนังสือหน้า อ่าแปดสิบเก้ามีนะคะ นักเรียนเห็นไหมคะ กระจงอ่ากระจงกระจิบเตี้ยวิ่งเรียเรียหน้าอินดู เหมือนกวางอย่างตาหูมีเขี้ยวน้อยสร้อยแนมสองก็เป็นการบอกลักษณะของกระจงนะคะ ว่ากระจงกระจิบแสดงว่าตัวเล็ก กระจงตัวเล็กๆน่ารักน่ารักวิ่งเรียๆคือวิ่งอยู่ไต่ๆพื้นนะคะ อ้าวบอกลักษณะว่าหน้าตาของมันเนี่ยเหมือนกวางเลยตรงไหนบ้างนะ ก็คือตรงตากับตรงหูเหมือนกวางแสดงว่าตาโตๆใช่ไหมคะเพราะกวางจะตาโตๆแต่เขาก็จะมีเขี้ยวด้วยนะคะ อันนี้คือตัวกระจง นะ เนี่ยค่ะนักเรียน สี่อันบนแล้วก็มาแตกเป็นสี่อันล่างก็คือ วรรคหนึ่งก็จะแตกมาเป็นโครงสี่สุภาพบรรทัดที่หนึ่งแบบนี้ เนื้อหาคล้ายๆกันเลย แค่แต่งไม่เหมือนกัน นะคะอ้าวต่อไป บทไหนดีนะ เอาตัวบทนี้ละกัน บทนกยูง นกยูง ยูงทอง ย่องเยื้องย่าง รำรางชาง ช่างฝ้ายหาง ปากงอนอ่อนสำอาง ช่างลำเล่นเต้นตามกัน เขาบอกว่านกยูงมันเดินย่องย่องก็คือเดินช้าๆนะคะ ย่องเยื้องย่าง ย่องเยื้องย่างก็ให้แต่งแบบไพเราะนะคะก็คือมีการสัมผัสพยัญชนะตัวยอยักษ์เห็นไหมคะ ย่องเยื้องย่าง ยอยักษ์สามตัวติดกันนี่คือความไพเราะของภาษานะคะ ใช้การสัมผัส พยัญชนะตัวยอยักษ์นะคะ อ่ะเขาก็บอกว่านกยูงมันเดินช้าๆเดินย่องๆแล้วก็ลำลังช้างช่างฝ้ายหางก็คือ อ่าแผ่คลี่ข้างหลังนะคะนกยูงเขาเรียกว่านกยูงลำแพนหางนะคะที่เขาจะแผ่ออกกว้างๆนะคะนักเรียน อ่าปากงอนอ่อนสำอางก็คือมีปากงอนนะคะอ่อนสวย แล้วก็ช่างลำเล่นเต้นตามกันแล้วที่เขาเดินย่องๆเนี่ยแล้วก็เขาลำแพนปีกเนี่ยเขาก็จะเหมือนเขาเต้นรำกันอยู่นะคะอันนี้ก็เขาก็บอกลักษณะของนกยูงก็คือแต่ละบทน่ะจะบอกลักษณะของสัตว์แต่ละชนิดใช่ไหมคะเมื่อกี้ก็กระจงอันนี้ก็นกยูงแบบนี้ค่ะ กาบหอกโคงหนึ่งบทจะจบด้วยสัตว์หนึ่งชนิดหรือมากกว่านั้นนะคะ มาดูบทนี้ที่ครูเคยท่องให้ฟังดูหนูสู่ดูงูงูสู่สู้หนูสู้งูหนูงูสู้ดูอยู่รูปงูทู่หนูมูทูดูงูผูฟุดฟู่พลูพลูหนูสู่รูงูงูสุดสู้งูสู้หนูหนูสู้งูอยู่หนูรู้งูงูรู้รูปทู่มูทูอ่ะ พอฟังแล้วก็ต้อง โอ๊ยอะไรเนี่ยใช่ไหมคะนี่แหละค่ะมันคือความไพเราะของภาษาเพราะเขาใช้สัมผัสสระนะคะใช้สัมผัสสระอู นักเรียนเลยร้องโอ้โหท่องอะไรเนี่ยใช่ไหมคะนี่แหละค่ะทำให้ผู้แต่งรู้สึกว้าวบทนี้เกี่ยวกับเรื่องอะไรเนี่ยก็คือเรื่องแค่หนูกับงูมันสู้กันนั่นแหละค่ะนักเรียนแต่เขาใช้เขาเห็นว่าหนูกับงูมันสระอูทั้งคู่เขาเลยพยายามแต่งให้มันไพเราะโดยการใช้สระอูทุกคำเลยนะคะนี่คือความเก่งของอผู้ประพันธ์นะคะโดยการใช้การสัมผัสสระอูในทุกคำของตัวบทนี้เลย ครูก็ชอบให้นักเรียนท่องนะคะบทนี้เดี๋ยวเราอาจจะได้ท่องกันหรือท่องกันแล้วก็จำไม่ได้นะ อ่ะต่อไปก็จบไปแล้วนะคะสามบทที่ครูยกตัวอย่างนะ เช็คก่อนนะคะว่าครูพูดครูอยากให้กระชับนะคะเพราะครูเข้าใจว่าบางคนก็ ไม่ได้เข้าเรียนหรือยังไงครูก็ไม่รู้เหตุผลแต่ครูอยากให้ทำข้อสอบโดยที่ฟังครูพูดก่อนนะคะถือว่าครูมาทบทวนความรู้ให้เราอีกทีนึงเพราะครูเข้าใจว่าบางคนเวลาไม่เท่ากันนะคะแต่ขอให้มีความตั้งใจนะ อ่ะโอเคอีกข้อหนึ่งก็ไปลุ้นเอามีข้อหนึ่งยังไม่ได้พูดแต่ก็เกี่ยวกับเรื่องนกแต่ก็คิดว่าง่ายเพราะจากโจทย์ก็คือสามารถตอบได้เลยนะคะโอเคขอให้ทุกคนโชคดีนะคะมีคำถามส่วนตัวมาถามได้นะคะครูขอสอบวันอังคารนะคะ ไล่ทำแล้วก็ส่งครูมาเลยนะคะข้อสอบไม่ยากเปิดหนังสือเปิดก็ได้ให้สามารถตอบคำถามได้นะคะ โอเคสำหรับวันนี้บ๊ายบายขอบคุณค่ะ